Light for Night สวัสดีครับ ผมพ่อไลท์และน้อง
แปลกครับ
วันนี้เราสองคนอยู่กับเกม Survive the Killer นะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญจากช่องพิเศษด้วยนะ จากช่อง Try Gaming นะ ก็คือคุณแดงแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือจากช่อง Miki Channel นะ ชื่อคุณต้องนะ
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้เราจะมา collab ร่วมเล่นเกมนี้ด้วยกันนะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยฮะ
แสดง
โอ้โห ไม่ได้เป็น
แดงเป็น killer พี่
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับผมคุณแดงจากช่อง
แดงเป็น killer
Try Gaming นะ เป็นฆาตกรนะ
โอ้ ผมดูผมชื่อโจ๊กเกอร์ที่ใช้มีดสีทองครับรอบเนี้ย
ต้องหนีแล้ว เก็บ
โอเคครับผม
ขวด พวกของต่างๆที่ตกอยู่บนพื้นเก็บให้หมด ในตู้มีอะไรไหม ไม่มี โอ้
โอ้ยทางตันนะทางนี้
เศษขวด
อุ้ย ยังไม่ทันไรเลยครับผม
ผมได้ยินเสียงคนโดนฆ่า
ผมล่วงไปแล้วผม
เฮ้เฮ้เฮ้มาแล้ว
ฆาตกรโหดมาก
ฆาตกรมาแล้ว
Help me help me help me โอ้สุดยอดลูก
ครับ
ไปเร็วไปเร็ววิ่ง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 
วิ่ง วิ่งหนีเร็ว
วิ่งแล้วผมแอบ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 พุ่มไม้
เฮ้ย
แต่ไปแอบไม่ได้ครับเพราะไปแอบมีปีกครับ
แอบแอบแอบ ชัดเลย
มันขยับเมาส์มันขยับยากมากเลยอะมันขยับ
มันก็เลยเห็น
วิ่ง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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฆาตกรหัวจีโอ้
สวัสดีครับช่วย
โอ้
หนีลูก
พ่อลูกช่วยพ่อนี่นี่นี่
อ้า ตาย
ไหนอีกคนนึงวิ่งไปไหนแล้วเฮ้ยเห็นนะเห็นนะนี่ออกมาออกมาออกมาเอ้ย
ยูเดส โอ้
โอเค
เอ้ยใครอะใครอะลุกได้ไงอะเอ้ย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 อี
วิ่ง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 
โอ้
หยังวะอีหยังวะ
โอ้
อีหยังวะอีหยังวะอีหยังวะ
ตายแบบงงๆฮะ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
โอ
สวัสดีค้รับ <laughs> เจออีกแล้ว
อ้าโดนไข่แก้ว
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวพ่อลงไปช่วย พ่อวกวนก่อนวนก่อน
โอ้
เจออีกแล้วไหนไหน
ยขีดเลือดจะ หมดแล้ว
เอ้ยหายหมดอ่ะ
โอเคโอเค
อีหยังวะ
พ่อใหญ่โอ้พ่อใหญ่
เพื่อ
หายไปไหนกันหมดจ้า
ลิฟ
หายไปไหนกันหมดจ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอะใครอะนี่นี่นี่ฟันฟันฟัน
IP
มิกกี้ตายยังรอดอยู่เปล่า
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ my god
ฟัน เอ้ยใครอะ
อุ้ย
ใครอะคุณคือใคร
ตอนนี้
คุณคือ
no ลิฟต์ครับผม
ลิฟ
ทีมงานเราครับผมเคมไวฮะ
เอ้ยไหนมีใครอีกว่ามีใครอีกว่า
โอเค เราไปจับตาดูคนที่เหลือฮะ
แถวนี้มีไหม เปิดตู้กันเปิด ตู้กัน เปิดตู้ก่อน
ฆาตกรโหดมาก
นี่ผมจะเข้าทุกห้องแล้วเนี่ยเอ้ยทำไมห้องนี้เข้าไม่ได้
ฆาตกรโหดมากเลยครับผมเก็บอย่างไวฮะ
ห้องนี้เข้าไม่ได้พี่
เอาแล้วเอาแล้ว เรามาติดตามชีวิตฆาตกรกันนะฮะ
<laughs> พี่ไปดูผู้เล่นดิพี่มาดูอะไรผมแล้วครับพี่ ดูอะไรฆาตกรเนี่ยพี่ต้องไปดูผู้เล่น
ครับผมฆาตกรหาตู้ใหญ่แล้ว
อืออือ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเช็คให้ละเอียด อะไรวะเนี่ยเอาประตูไอ้โอ้โหสองคนคืออะไร
เอา แจ็คพอตครับผม double tap
คืออะไร
โอ
ตู้เดีย้วตู้เดียวสองคนข้างประตูโอ้โหกะจะวิ่งอ้อกกันเต็มที่
โอ
หมอบคานกันใหญ่เลย
เลยอ่ะ
ทำไมตู้เดียวเนี่ยอัดกันแน่นเลยนะเนี่ย
ปลากระป๋อง ปลากระป๋อง
ครับผม
เฮ้ยเมื่อกี้เปิดประตูไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะสองอ้าวอ้าวอ้าวมาแอบอยู่งี้เออ
แต่ป้าใหญ่เสียดายที่ป้าใหญ่แอบ ตรงตู้ไม่ได้เพราะป้าใหญ่มีปีกยาว
โอ
เออ
เกินไปนะ
้ปีกเป็นเหตุนะครับผม
เบอร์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 
มันเห็น
ครับเหลือ2 นาทีครับผมฆาตกรจะเก็บหมดหรือเปล่า
มันเด่นเลยเนี่ย
ทำไมรู้สึกเหมือนฆาตกรเดินเร็วมากเลย
จริงเนี่ยแบบโอ้ตกใจอ่ะ
ตอนนี้เหลือ 2 นาที
ผมได้อะไรไม่รู้ผมปลดล็อกอะไรมาครับได้ของ
ประตูจะเปิด
อ้าวเอาแล้วฆาตกรปลดล็อกของ
ปั๊บอยู่ใสอยู่ใสกันหมด ไปไหนกันหมดแล้วอ้าวเหลือสามคน อยู่ตรงไหนกันจ้าพี่น้องอ้าวเหลือสองแล้วตายไปดิตายไป
วิ่งใหญ่เลย
เอาแล้ว
ได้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 
โอเคครับผมโอเคฮะผู้ชีวิตรอดอยู่นะแอบอยู่นะผมตอนนี้
ได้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  จ้าเอ๋
มีคน
จ้าเอ๋
มีคนรอดอยู่นะชั้นบน
ไม่มีว่ะ เฮ้ยหาไม่เจอเลยอ่ะอีกสองคนหายอ่ะ
โอ้โหฆาตกรยังหาไม่เจอแล้วตอนนี้
โอ้
จ้าเอ๋ไอ้
เอ
โอ
เฮ้ย
้
ใคร
า
ตาย
ฆ่าได้หนึ่ง
โอ้โหตายอย่าง
แค่เดินชน
อนาถมาก
เจอแบบบังเอิญนะฮะ
เฉยๆก็
แอบเหรอแอบเหรอแอบเหรอพี่น้องแอบ
โอ้โห
แค่
เอาผม
แล้วครับ
เดินชนก็ตายแล้วเหรอ
ค้นหาทุกซอกทุกมุม
เหลือผู้รอดชีวิตอีกคนเดียวผมคนสุดท้ายฮะ
ฟัน
ตรงนี้คือที่ที่ไปเกิดครับ
เนี่ยฟันขู่ไว้ก่อนเลยเปิดประตูมาฟันแม่งเลย
คือฆาตกรแค่เดินชนก็คือตายแล้วนะฮะ
เออ
คือมันฟันอัตโนมัติครับ
เออ เออ เออ
อ๋อฟันอัตโนมัติ
เอออีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
อีกคนนึงอยู่ไหน
ครับผมผู้รอดชีวิตนะผมแอบก่อนนะฮะ
คือชั้นสองมันต้องไปที่ประตูแน่ๆเลยหนึ่งนาทีมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละแถวประตูเนี่ยแหละ
แอบในตู้ มันอาจจะมีรูส่อง
ต้องมันต้องแบบ อยู่แถวประตูแบบเตรียมหนี
เล็กๆ
มันต้องอยู่แถวประตูแน่ๆเลย
เรามาดูฆาตกรนะผมงุ่มง่ามงุ่มง่ามหาใหญ่นะผม
อยู่ไหนวะอยู่ไหนเอ้ยเอ้ยประตูเอ้ยมันอยู่ข้างประตูจริงด้วยฟันฟัน
โอ้ประตูทางออกเปิดแล้ว
อ้าว
ฟันฟันฟันหนีไม่ได้
50 วิสุดท้ายครับผม
เออ แม่งอยู่หน้าประตูจริงๆด้วย
อ้า วฆาตกรทำเอา <laughs> ฆ่าไป7 คนนะฮะ โอ้โหฆาตกรสุดโหด
โคตรโหดมาก
ผมว่าแล้วมันต้องอยู่หน้าประตูเตรียมหนีไงพี่เดาถูกอะ
โหดที่สุด
เมื่อกี้พี่ดูไม่ทันอ่ะฆ่าได้ไหม
ไม่ได้พี่เขาอ
อ้า
ไม่ได้ไม่ได้
อก
วมีผู้รอดชีวิตออกไปนะผมฆาตกรทำไม่สำเร็จนะฮะเดี๋ยวมาดู stage 2กันนะ
น้ำตาจะไหล
โอ้
รอบ2เรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นฆาตกรนะผม
ปาปิกา
ได้ครับ
เหลือ11 วิ
โหพี่ยังไม่ทันทำอะไรเลยเกิดมาโดยแดงเฉาะเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
9 8 7 6
ผมก็เหมือนกัน อุตส่าห์จุกหลบซ้ายหลบขวาดักหน้าเฉยแม่ง
5 4 3 2 1เริ่ม
ชัดเลย มาผมเกมที่2กำลังจะเริ่มนะฮะ นับถอยหลัง
7 6 5 4 3 2 1เริ่มการสุ่ม ไอ้ใครจะได้เป็น
รอบนี้ใครจะได้เป็นนะ อ้าวไม่ใช่พวกเรานะฮะ
เอา Siren Head
Siren Head ครับผม
หัวลำโพง
โอ้
ไซส์
Siren Head
อันนี้1,000 ชั่วโมงพี่
ชัดเลยเอาแล้วทุกคนเตรียมหนีครับผม
เจ้าหัวไซเรน ดูในห้องซิว่าเรามีอะไร
ของทุกอย่างเก็บได้นะหีบสมบัติเก็บได้นะต้อง เอาไปเป็นลุ้นของได้ เอาไปขายได้ด้วย กด shift เพื่อคานนะต้อง
เก็บกล่องสมบัติ คาน
เรามาดูกันว่าทีมงานเราจะหนีรอดหรือเปล่าครับผม
รู้ของก้อนหิน ตรงนี้มีรถคว่ำอยู่ด้วย
ขึ้นชั้นสองขึ้นชั้นสอง
โอ้ ถังน้ำมัน ดูซิว่าแถวนี้มีอะไรบ้าง ในตู้ผมแอบไม่ได้
เฮ้ย
โอ้มีอีโต้
เฮ้ยใครอะใครอะ นี่ผมเจอกล่องสมบัติ
นี่
เฮ้ยฆาตกรไปไหนเนี่ย
โอ้ตรงนี้มีของเพียบเลย
อ๋ออยู่
ผมโอ้ยผมได้ยิน
ให้เก็บ
บ้านบ้าน
เสียงดังฟันดังแจ๊ะเลยครับผม
โอ้โอ้ โอ้ย
ต้องหันหลังมาต้องหันหลังมาหันหลังมา
ช่วยด้วย
มีคนล้มครับมีคนล้มครับผม
ช่วยด้วย
โอ้ยมีคนโดนฟัน
โอ้โอ้ โอ้ยฆาตกร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไว้ผมมาช่วยแล้ว โอเค เอา โดน
โอ้โหตายอีกแล้ว
ชีวิตแรกชีวิตครับผม
ช่วยด้วยมันเฝ้าศพใหญ่เลย
อ๋อโทษทีไปใหญ่พ่อมาช่วยไม่ทัน
ลิฟต์อีกแล้ว
โอ้
ขาย
โอ้ยหันมองข้างหน้าไม่ดูข้างหลัง
ได้เงินมา99 บาท
ในบ้านในบ้านพี่ในบ้าน
โอเคโอเคไปครับผม
ตอนนี้ป้าใหญ่มีเงินพอที่จะซื้อจาก
อ๋อผมเห็นฆาตกรแล้วข้างหน้าแล้วข้างล่าง
มีด แต่ยังไม่ซื้อก็แล้วกัน
เดี๋ยว3 นาทีนะ3 นาที ฆาตกรอยู่ตรงถนนนะผมถนนหลัก ไอ้แดงแดงรอดปะเนี่ย
บอบอกพี่บอบอก
ตอนนี้ป้าใหญ่กลายเป็นวิญญาณไปแล้ว
เฮ้ย
พี่เป็นหรือเปล่าพี่เป็นหรือเปล่า
เอาแล้วแต่เขามีที่ที่ดีแน่นอน
ทำไม ถึงไซเรนเฮดหัวมันไม่มีไง
นะไม่อยากเห็นไม่มีหัว
ครับ
โอเค
มันไม่มีหัว สงสัยคงเชื่อหัวตัวเองไป เอา ตอนนี้ฆาตกรอยู่นิ่ง
อ้าว ทำไมลิฟต์อ่ะ
พอฆาตกร
ชนะพี่ฆาตกรหาย
รีเซ็ตตัวละคร
อ๋อ โอเคเหมือนฆาตกรจะยอมแพ้นะครับผม โอเคฮะ
เนมิชั่น
เรามาดู stage สุดท้ายกันนะผมรอบสุดท้าย
นอนบนกองไฟ
ผมได้มีดขนมหวานมา
เฮ้ยได้มาได้ไงอ่ะ
เนี่ยพี่ดูที่หลังผมนะผมเจอกล่องเมื่อกี้ผมก็เอามาเปิดตอนจบเกมนะพี่
เฮ้ยได้อะไรบ้าง
เนี่ยพี่ดูข้างหลังผมเห็นปะมีขนมหวาน
ตอนนี้ไปเอาของไปขายแล้ว
เฮ้ยอันนี้พี่ยังไม่มีเลยอ่ะ
<laughs>
เอาวะเอ้ยมันเทรดของกันได้ด้วยนี่ใช่ไหม ได้
ได้
ต้องได้อะไรบ้างไหมอ่ะต้องโอ้ยทำไมเขาได้ก็มีขนมหวานกันมาทำไมพี่ไม่ได้อ่ะ
ผมได้มาตั้งแต่เกมแรกอะพี่มีด
ชักเลย ของป้าใหญ่มีปะลูก
ไป ใหญ่มีมีดทอง
อ๋อมีมีทองเหมือนพ่อเลยโอเค
ทอง
ที่ไปใหญ่ถึงตัวแบบนี้ไปใหญ่อยากแต่งตัวให้มันเหมือนโรเดน
คือตัวป้าใหญ่เขาแอบไม่ได้รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นแอบในพุ่มหญ้าไม่ได้ติดปีกปีกเป็นใหญ่จัด ปีกโผล่
ชัดเลย
โอ้ซูมแล้ว
เอาผมใครเป็นฆาตกรนะรอบนี้ เฮ้ยเฮ้ยเอา
โอ้เราไม่ได้เป็นฆาตกร
ตาแดงเป็นฆาตกร
โอ้
Slender Man นะครับรอบนี้
Slender Man
Slender Man ขนมหวาน
ไม่คุณต้องมองไม่เห็นดิคุณไม่มีตา
เอาแล้ว
ฆาตกรที่นี่มันเยอะจริงๆ
ข้าสัมผัสได้ถึงความกลัว
คุณแดงนะคุณแดงได้เป็นฆาตกรนะจากช่องไทยเกมมิ่งนะ
ผัด กลัว <laughs> ฆาตกรอีกแล้ว
เอาแล้วผม
ข้าสัมผัสได้ถึงความกลัวในตัวเจ้า เอาล่ะ
ขอแหละ
พร้อมบอทุกคนพร้อมบอ
อย่าตายก็แล้วกัน
มาแล้วฮะ
นี่คือบุญคุณ
Slender Man เฮ้ยยากนะเนี่ยแม่งมีห้องน้ำด้วย
วิ่งหนี หาที่ซ่อนพอที่มันจะ ซ่อนได้ ซ่อนในท่อดีกว่า
แต่
ที่นี้แหละ
ฆาตกรไม่เห็นเรานะฮะ
ที่นี้แหละเนียนที่สุดเท่าที่มันจะ
เราแอบแล้วเราแอบแล้ว
แอบได้
ทำไมเสียงบิ้วจัง บิ้วบิ้วมากอยู่ใกล้มากเลย โอเคฆาตกร ไม่เห็นนะ
คาน
ไปผู้ใดผู้ใดผู้ใด
บอกเลยว่าไม่เจอข้าแน่
โอ้
ผู้ใด
มีคนโดนฟันนะมีคนโดนฟัน
ผู้ใด
บอกเลยว่าไม่เจอข้าแน่ หายมันอัจฉริยะ
เฮ้ยเฮ้ย
สายอยู่สายกันอยู่สายกันจ้า
เรา
ข้ามันอัจฉริยะอยู่แล้ว
ไหนกันเนี่ ย
โอ้โอ้
ประตูจะเปิดในอีก3 นาที
ใช่แล้วลูก ไปใหญ่ไปใหญ่ยังรอดไหมลูกรอดนะ
รอดครับ
โอเคแอบก่อนลูกแอบก่อน
เฮ้ยเจออีกแล้วเจอคนอีก
ไปใหญ่อยู่ในที่ที่
เกิดอะไรขึ้น
แล้ว
ไม่มีใครหาเจอ
ไหนพาไปหาเพื่อนหน่อยพาไปหาเพื่อนหน่อยพาไปหาเพื่อนหน่อย
อุ้ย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 อย่าบอกนะ
เห็นแล้วเพื่อนอยู่โน่น
กำลังหมอบคันอยู่ตรงตุ๊กแกเหมือนตุ๊กแก
โอเค สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนไปไหนแล้วเพื่อน
อุ้ยมีคนไปช่วยมีคนไปช่วยโอเค
ตรงนี้หวังว่ามันจะรอด
วิ่งกันเร็วจังวะ
ตรงนี้มีท่อ
วิ่งกันเร็วแท้ เฮ้ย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 ใครอะ
บอกเลยว่าหาไม่เจอแน่นอน
ใครอะ อุ้ยออกมาเต็มเลยไหมออกมาคนนึงออกมาเต็มเลย
100%
3 นาทีสุดท้ายนะ
นี่แน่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 
ผมต้องใจดำนะ
Help me help me
ใจดำไม่ลงไปช่วยนะ
help me
โอ้
help me
เพื่อนอย่าเป็นตัวล่อสิ
อุ้ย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 
ไอ้ศพตรงนี้หายไปคืออะไรคืออะไร
ไม่บอกว่า หลานข้าอยู่ตรงไหน
โอ้ยอยู่ไกลลงไปโดนแน่
บอกเลยข้ามันสุดยอด
แหมครับผม
คืออะไรศพหายไปคืออะไร
โอ้ แดง อยู่โคตรไกลเลย
เออเออ ไม่เห็นใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ยเห็นหรือเปล่า
จ๊ะเอ
อ้าวไม่เจอไม่เจอเขาไม่เจอ
จ๊ะเอใครเนี่ยพนมพนมเออ
นี่รอดไปนะ
โอ้วิ่งเร็วมากอ่ะ
เออพนม
อ๋อฮะ มีคนมา
ตอนนี้ฉันต้องชนะ
ทันทัน
อยู่ไหนกันจ๊ะ
เต้นรอเลย
โอเคโอเคโอเค
ไหนกันจ๊ะ
วิ่งเร็วมาก
อ๋อผม2 นาทีสุดท้ายฮะ
หาใครไม่เจอเลยรอบนี้อ้าวอ้าว
อยู่
อ้าวอ้าว
1 นาทีสุดท้าย
อ้าว อ้าวจินนี่จ้าจินนี่
อุ้ย
ประตู
อุ้ย
จ้า
จะเปิด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จินนี่จ้าจินนี่จ้าจินนี่จ้า
แล้ว
ดังจ๊อกเลยฮะ
เฮ้ยดังจ๊อกแสดงว่าพี่อยู่แถวนี้ใช่ไหมไหน
โอเคลูกแอบไว้ลูก
ครับ
แอบไว้แอบไว้
ดูซิ ไหนดูซิอยู่แถวนี้หรือเปล่า <laughs> ไก่คานอยู่เนี่ยเอ้าเอ้าเอ้าช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เอา
ตอนนี้พ่อใหญ่ต้องมา
จะได้อยู่แล้ว
เอ
ตอนนี้พ่อให้ญ่ต้องมา
ยใครอะใครอะเมื่อกี้ใครอะใครอยู่ข้างบนอะเห็นนะเห็นนะเห็นนะ
แอบไว้ลูกแอบไว้แอบไว้
เห็นนะเห็นนะเห็นนะ
ตอนนี้ป้าใหญ่ยังไม่โดนฟัน
อันแน่อันแน่
วิ่ง
เลยสักรอบครับ
อันแน่ไอคนนี้มันเป็นใครมันเป็นใคร
ป้าใหญ่ยังไม่โดนฟันเลยสักรอบแม้แต่
ฟันฟันฟัน
โอเคครับ
นิด
ฟัน
ผม
เดียว
ฟันฟันฟันล่วงล่วง
แอบไว้ลูกแอบไว้แอบไว้แอบไว้
ล่วง
ครับ
เออเออเออเอาเข้าตู้เข้าตู้
นี่1 นาทีทนไว้
อะไรกันครับเนี่ย
ทน
ไว้
อะไรกัน
จนกว่าประตูจะ
ลูกเอาไว้
เนี่ย
เปิด
พ่อต้องไปช่วยเพื่อน
เออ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 
วิ่ง
อะไรเอ้ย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 เยอะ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 เลยเยอะเลยเออเออ
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ยดอนรอบสาม
วิ่งวิ่ง
รัน
เอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ ไม่ทันเนอะ
ไปไหนไปไหน
โอเค
ไหน
Run
ไปไหนกัน ไปไหนกัน
Runner
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเข้าห้องน้ำกันยังไงมีอะไรในห้องน้ำเนี่ยเอ้ย
พ่อต้องรอด
เอ้ย
พ่อต้องรอด
เอ้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วลูกสู้ๆลูกวิ่งไป
ที่ไหนวะเนี่ย ชั้นเลยชั้นเลยบันได
พ่อต้องรอด
ตามครับตาม
บัวใหญ่วิ่งไปลูกวิ่งไป
เหยื่อสองลายสองลายนี้คือใครวิ่งอยู่วิ่งอยู่เขาคือใครฟัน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 เฮ้ยเอ้ย
วิ่งนะลูกเวล ทันไหมลูกทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าเอา
พอหนุ่มปีกมังกร พอหนุ่มปีกมังกร
เอาตรงนี้ไม่ใช่อ้อ
เอา ครับผม
พอหนุ่มปีกมังกร
ตาย
เหลือคนสุดท้ายนะ อ้าวหมดแล้วเหรอลูก
ครับ
ร้อยพี่ด่านนี้หายากมากเลยว่ะ
โอเค เกมจบแล้วนะครับผม โอเค
สุดท้ายก็ไม่หลอดดูดี
อืมผมใช้ skill Die Hard ได้สุดความสามารถแล้วพี่
ครับผมอ้าวหอมปากหอมคอ
คิวได้ฮะ
โอเคเดี๋ยวท้ายนี้ครับผมทุกคนฝากช่องกันหน่อยฮะโอเคเริ่มจากคุณแดงก่อนเลยมาจากช่องไหนครับผม
ใช่
มาจากช่องไทยเกมมิ่งครับผม
โอเคฮะ
มาจากช่อง Miki Channel นะฮะ
มิกิ Channel โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและลูกทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ